เคยไหม อยากได้อะไรสักอย่าง แต่คุยยังไงยังไงก็ไม่สำเร็จ ผมเข้าใจเลยครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับจากสามก๊กที่จะช่วยให้คุณเจรจาต่อรองได้เฉียบคมยิ่งกว่าจูกัดเหลียง ลองนึกภาพนะ สมมุติคุณอยากขึ้นเงินเดือน ไปคุยกับเจ้านายแบบตรงๆ อาจจะแป๊กดีง่ายๆ ลองเปลี่ยนเป็นแบบกลยุทธ์ดีกว่า ผม หัวหน้าครับ ช่วงนี้ผมมีโปรเจกต์ที่ต้องรับผิดชอบเยอะมาก แถมยังทำยอดขายได้ดีกว่าเป้าที่ตั้งไว้ด้วยครับ หัวหน้า อืม ก็ดีนี่ ผม ครับ ผมเลยอยากปรึกษาหัวหน้าว่า มีโอกาสที่เราจะมาคุยเรื่องผลตอบแทน ให้สอดคล้องกับผลงานที่เพิ่มขึ้นได้ไหมครับ เห็นไหมครับ เราไม่ได้พูดเรื่องขึ้นเงินเดือนตรงๆ แต่เราสร้างสถานการณ์ให้เขาเห็นคุณค่าของเราก่อน นี่แหละครับ คือการรู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้งแบบซุนวู อีกอย่างที่สำคัญคือการตีสนิท สร้างความสัมพันธ์ที่ดีก่อนเจรจา ลองชวนหัวหน้าคุยเรื่องอื่นบ้าง หาเรื่องที่เขาสนใจ แล้วค่อยวกกลับมาเรื่องงาน สุดท้ายอย่าลืมเตรียมข้อมูลให้พร้อม รู้ว่าเขาต้องการอะไร เรามีอะไรให้เขาได้บ้าง แล้วเสนอสิ่งนั้นให้ตรงจุด รับรองว่าการเจรจาครั้งหน้าของคุณจะราบรื่นและประสบความสำเร็จแน่นอนครับ